สวัสดีครับผม วันนี้วันที่1 กรกฎาคม 65ครับผม วันหวยออก ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภกันทุกคนครับผม ผ่านต้นมาขึ้นต้นกระบอกใหญ่ครับผม ซูมให้ดู พอได้อยู่ครับผม ผมสเปรย์อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ข้างล่างหรอกครึ่งต้น <laughs> กลางต้น
กลางต้นครับ
ให้ผ่านต้นขึ้นครับผม
อุ้ยคอนเก่าพี่
เหรอ
เสียดายครับไงแห้ง
อ๋อ
สองเทียสามเทียแล้วนี่
แสดงว่าค้อนเก่าได้นี่
ใหญ่ด้วย
แสดงว่าตรงนี้ค้อนเก่าแน่เลยพี่น้อง
เนี่ยกิ่งเนี่ย โอ้โหโคตรใหญ่อะ
ค้อนอย่างยาวเลย
ยาวเลยอะ โอ้แสดงว่าต้องมาดูแล้วพี่ มาทุกปี
ครับผม โอเคครับผมรอช็อตต่อไปครับ โอเคครับผมบานต้นขึ้นใกล้ถึงละ โดนควันแล้วครับผม โดนควันแล้ว ไม่รู้ลุ้นกันจะมีน้ำไหม ถอดกลางไปแล้วครับผม ถอดกลางไปแล้ว ฟานต้นยังสางหนามไม่ถึงเท่าไหร่ครับผม โอเคครับ ลงมาหาผมแล้วขออนุญาตจุดครบครับผมทำครบก่อน อ๋อสวยๆได้อยู่ครับผม
แก่แล้วพี่
แก่แล้วแต่ดูน้ำจะมีไหมแค่นั้นเองลุ้นแค่นั้นครับผม ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับผม โอ้มดกัดผมอีกอะ มดส้ม ดูกันครับผม โอเคครับ ดูครับผม ลงมาข้างล่างเต็มเลยครับ น้องต้นกำลังลงมาครับผม ต้นพัน ต้นคนหาผึ้งครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ฝากรับชมกันด้วยครับผมฝากสนับสนุนทุกท่านครับผม ต่อยมือผมไปที ผมไม่ได้ใส่ถุงมือ
ร้อนแล้ว ร้อนไหม
มาแล้วครับผม
ผลงาน
ผลงานได้เฉพาะชายล่างครับผม
ใส่ถุงบ่
ใส่เลย
ใส่ถุงเนาะ
น้ำไม่มีครับผมแต่ดีที่ว่าขึ้นไม่ได้สูงมากแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าไหร่ ไม่งั้นก็ไม่คุ้มแน่อันนี้ก็ไม่คุ้มหรอกครับ
คุ้มบ่คุ้มก็ต้องหาเขาตัว
ใช่ครับผม คุ้มไม่คุ้มก็ต้องเอา
ต้องหาคือเขาแหละ
ครับ
มือได้มือไม่ได้เนาะ
แมน
โยนลงน้ำตัวมา
มีดอ่ะ
มีอยู่ในนี่แหละ
อันนี้โยนลงน้ำไปครับผม
เราเลือกมาได้หรอก แต่มันได้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ไปครับผมออกตามแล้ว เดี๋ยวดูขี้ไฟก่อนแป๊บนึง
โยนลงน้ำวะ หนามบอกว่า ไป
ไปกันครับผม ตามมาส่งแล้ว
เอามันตามมาต่อแล้ว
เขาตามมาส่งเขาตามมาส่งครับผม ออกครับ
ตามมาส่งหอดบ้าน
ออกครับผม
อยากกลับไปได้บ่อยากกลับไปถือทาง อยากกลับไปถือรถเนาะ
แมน
รีบอะไร โอ้ยตีหนูไหม
ไปกันครับ ค่อยๆไปนะครับผมกลัวเหยียบข้าว
ก็ต้องกลัวว่าทำแล้ว เหยียบอยู่
ไปครับโอเคครับแค่นี้ผมไปดูรังต่อไปได้ ครับผมสวัสดีอีกรอบครับผม วันที่
ตามเลยใช่ไหม
1 กรกฎาคมครับผม วันนี้ออกมากับน้องต้น
โอ้ย
ต้นคนหาผึ้งครับผม
นี่ เติบได้เลย
อยู่ข้างบน
หัวน้ำนารุ่นครับบัวหมอขางครับ
พอได้อยู่
มีปัญหาใหม่
ลุ้นเอาครับผม
นี่ครับเดี๋ยวเจอกันครับใหม่ตอนนี้
ลุ้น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  รอลุ้นครับ ดูก่อน โอ้ย้อนแสงอีก ฟังนูนเห็นไหม
มืดกัน
<laughs>
เดี๋ยวจะของนี่
โอเคครับผมมากับน้องต้นเจอแล้วน้องต้นเป็นคนเจอ แต่หัวน้ำดูโอเคอยู่เดี๋ยวดูกันครับผม
บัวหมอกขางหมองงามไหม เห็นปะ อยู่หมองงามพอดี
เตรียมตีทอยประมาณ15ลูกครับผม นี่ครับผม ต้นสงวน พอได้อยู่ วางทอยก่อนจะได้ซูมได้ นี่ครับ
โอ้ยยาวโคตรเป็น สิไปตัดออกอยู่
ครับผม น้องต้นอาสาขึ้นเองครับผม ตีทอยเอง 1 2 3 4 5 6 7 ลูกแล้วครับ ประมาณ 6-7 ลูกแล้ว ผึ้งอยู่ข้างบนครับผม อยู่ข้างบนครับ น้องต้นอาสาจัดการเอง บอกว่าไม่ต้องขึ้นเขาบอกตอกทอยไม่ลึก ข้างบนนะครับผม วันนี้มีคู่หูก็เลยไม่ได้ขึ้นครับผม น้องต้นเหมาหมด
แจ๋วครับแจ๋ว
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน
งามกว่าหู
รอน้องต้นอีกครับผม ขึ้นทอยอยู่ ผมมุมนี้ น้องต้นขึ้นไปอีกหน่อย จะจุดครบ ดูมุมนี้ครับผม พอได้อยู่ แต่ดูน้ำน่าจะดีแหละ ปลอบใจตัวเองไปก่อนครับผม ยังไม่จุดครบเลยน้องต้น โอเค ขึ้นไปถึงง่ามเดี๋ยวค่อยจุดครบครับผม ย้อนแสงหน่อยนะครับ โอเคครับผม น้องต้นขึ้นได้ละ เขาบอกมีน้ำอยู่ แต่ดูดไปหน่อย
โอ้ยตายเหรอ โอ้ยขออยู่
โอเคครับ ก็ลุ้นน้องต้นครับผม เพิ่งลงมาหาผมแล้วครับผม เยอะแยะเลย โอเคครับผม นี่แหละ ผมไม่อยากอยู่ข้างล่างเพราะอย่างนี้แหละ ผมไม่ชอบ เพิ่งลงมากวน ไม่เหมือนอยู่บนรัง โอเคครับ รอลุ้นกันครับผม ครับผม น้องต้นตัดหัวน้ำแล้วครับ ต้นคนหาผึ้งครับผมขึ้น ผึ้งลงมาหาผมเยอะเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ โอเคครับผม เดี๋ยวชมช็อตต่อไป ครับผม รอรับถุงน้องต้นครับผม ซ้อมละ ซ้อมเยอะเลย แล้วผมต้องใส่หน้ากาก ดูผึ้งตอมครับผม โอ้ใส่แล้ว ใส่แล้วครับผม เริ่มใส่แล้ว มาแล้วครับ เก็บถุงก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บถุงก่อนครับผม โอเค ปล่อย โอเคครับ เก็บถุงแล้ว โอเคครับผม ตัวอ่อนอยู่ เดี๋ยวค่อยดูน้ำครับผม โอ้โหเสียดายมากเลย รังใหญ่ถอดดูดไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ลูกแต่ลูกสวยอยู่ โอ้ หัวน้ำมาเริ่มเลยเสียดายเจอช้าไปหน่อย ครับผมหัวน้ำ เสียดายฝ่อไปหน่อย ถ้าไม่ฝ่อนี่มี4 ขวดขึ้นครับผม แต่ก็ได้อยู่หรอก เหลือปิดตา เยอะอยู่ อยู่ตั้งแต่เดือน 5นู่นนะมั้งเหมือนน้องต้นพูดนั่นแหละ วันนี้มา2 คน เหลืออีกรังหนึ่งครับผมอยู่ข้างบนนี่ ต้นนี้ทอยประมาณ30 ลูก ดูครับ อยู่ข้างบนนี่ครับผม เดี๋ยวผมตีทอยให้น้องต้นน้องต้นบอกให้ตีทอยให้ โอเคครับ
ครับ อู้เต็มเลยครับมาหลายตัวอยู่ครับ จานวุฒขึ้นไปแล้วครับ ครึ่งต้นแล้ว เห็นไหมครับบินไปบินมาอยู่ครับพี่น้อง สุมฮะ แต่กระสร้างบางตัวถ้าผึ่งย่านควันน่ะ แตกมาแต่บ่ตอดแตกมาบินซื่อ แต่ถ้าผึ่งบ่ย่านนี่ตอดจุดก็ไปเลยก็ลุ่มตอดจนละ มันสู่คนเลย เนี่ยอาจารย์วุฒิกำลังจุดครบครับถอกถ้อยประมาณ10 ลูกแล้วครับ ลูกถ้อยน่าจะประมาณ25 ลูก บ่เกิน25 ลูกถึงหั่งครับ โอเคครับ ครบผมครับ คนขโมงเลย บางทีจุดมันก็บ่กวน บางหั่งมันก็กวนบางหั่งมันก็บ่กวน จุดไว้ก่อนอู้ไฟแห้งเลยวะ เอาไว้ทั้งนั้นแหละไอ้วุฒบังไว้ โอเคครับเดี๋ยวต้องรีบขึ้นให้ถึงหั่งนะครับ ทางสั้นภารกิจบ่สำเร็จลุล่วงครับ
มันต้นครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
สวยอยู่ กล้องโกโปรซูมไม่ได้นะครับผม
สุดยอดเลยครับ
สวยครับ
ไม่ผิดหวังครับอย่างนี้ครับปล่อยแล้วครับ
ตีทอยขึ้นมาประมาณ30 ลูกครับผม
มันดูครับมันสาด
ซัดทอดเดียวเลยไม่ต้องพัก เดี๋ยวนี้เสร็จ ดูกันยาวๆครับผมต้นรีบตัดเลยผึ่งให้
แม่นเดี๋ยวผมครบกันตอนนี้
เพราะ มันไก่ทางครับ ผึ้งดุครับผมรังนี้ รีบตัดครับผมรีบตีทอยลง เดี๋ยวครบก็จะหมดด้วย แถวนี้หาหญ้าทำครบไม่มีครับผม ผมก็โดนเยอะครับผม ขึ้นมาลงไปทักทายเลยครับ น้องต้นกำลังขึ้นตัดครับผม ผมนั่งอยู่ข้างหลัง support ครับผม ความเยอะครับผึ้ง ดุก็คือดุครับผมทำไงได้ ผึ้งต้องดุอยู่แล้วครับผม ดุเยอะดุน้อย โอเคครับ
ลูกถ้อยประมาณจักลูกนะไอ้วุฒ เกือบ30ลูก ไอ้วุฒ ในช่องวุฒ คนบ้านนอก เราก็เคยตีสูงกว่านี้เทียเราว่าแขนลอยวุฒ เราตีมาถึง30ลูกนะครับเราตีแค่20ลูก ลูกสูงกว่านี้เราก็บ่เอา พอดีมันนี่มาสองคนกันเลยซอยกันนะครับ เพื่อนตีขึ้นผมตีลงครับ ก็ ถือว่าคุ้มอยู่ครับห้างนี้ครับได้คอนน้ำครับ ใช้ได้ครับผมแจ๋วครับโอเคครับเดี๋ยวรีบลงครับ รู้เรื่องครับผม ครับรถอยู่พุ่นครับจอดรถอยู่พุ่นละ บรรยากาศครับผม กลางป่ามันเขาเลยครับ โอเคครับไปเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ
ครับผม รังที่3ที่ทอยขึ้นประมาณ30ลูก ได้อยู่โลครึ่งครับผม ตัวอ่อนขาวให้น้องต้นเอาไปขายละ วันนี้ได้หัวน้ำ2รังครับ รังแรกไม่ได้รังแรกฝ่อ ครับผม2รังคนละโซนนะครับเนี่ยคนละโซน แต่ว่าสีก็สีเดียวกันครับ ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวจะจดไว้ครับผมแบ่งกัน โอเคครับขอบคุณครับ